สวัสดีครับ ในบทนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการสร้างเอกสารในรายละเอียดโดยโปรแกรม LaTeX ในหัวข้อนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยความยาว และการตั้งค่าเอกสาร มาถึงในเรื่องของหน่วยความยาวก่อนนะครับ ในโปรแกรม LaTeX ก็จะมีหน่วยความยาวที่เราสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายหน่วยด้วยกันนะครับ อย่างเช่น หน่วยที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างเช่นหน่วยเซนติเมตร หน่วยมิลลิเมตร หรือนิ้วสำหรับคนที่เคยทำงานทางด้านกราฟิก หรืองานเกี่ยวกับการพิมพ์ก็จะมีหน่วยที่คุ้นเคยด้วยกัน อย่างเช่นหน่วย point big point pica dewdot Cicero เป็นต้นนะครับ ซึ่งหน่วยทั้งหมดที่พูดถึงเหล่านี้ เป็นหน่วยที่มีการคงความยาวเอาไว้ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเกิดเปลี่ยนขนาดของเอกสาร หรือเปลี่ยนฟอนต์ของเอกสาร ความยาวของหน่วยตัวนี้ยังคงที่เสมอสำหรับ 2 หน่วยสุดท้ายก็คือ em กับ ex เป็นหน่วยที่จะปรับเปลี่ยนตามฟอนต์ของเอกสารที่เราใช้ อย่างเช่น หน่วย em จะมีความยาวเท่ากับความกว้างของตัวอักษร m ในฟอนต์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน หรือ ex เป็นหน่วยที่มีความยาวเท่ากับความสูงของตัวอักษร x ของฟอนต์ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันสำหรับการเขียนหน่วยนะครับ ในโปรแกรม LaTeX เราต้องมีตัวเลขแล้วก็ตามด้วยตัวย่อหน่วย อย่างเช่น ถ้าต้องการเขียนหน่วยความยาว 2 เซนติเมตร ให้เราเขียนเป็น 0.2 cm หรือ 2 cm ก็ได้ ทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงคำสั่งที่ใช้ในการตั้งค่าความยาวหน้ากระดาษ ทีนี้นะครับคำสั่งที่เราใช้ก็คือคำสั่ง set length แล้วก็ตามด้วยนะครับชื่อพารามิเตอร์ในการตั้งค่า แล้วก็ตามด้วยค่าความยาว ตัวอย่างนะครับของค่าพารามิเตอร์ที่เราใช้ได้นะครับ ก็มีให้เราเลือกใช้หลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปศึกษาในตัวอย่างได้ มาถึงหัวข้อถัดไปนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการตั้งระยะห่างบรรทัด การตั้งระยะห่างบรรทัดนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง renew commands ตามด้วยคำสั่ง baseline stretch แล้วก็ตามด้วยตัวคูณระยะบรรทัด การใส่หมายเลขหน้ากระดาษ เราสามารถที่จะใส่หมายเลขหน้ากระดาษ โดยใช้คำสั่ง set counter นะครับ แล้วก็ตามด้วย page แล้วก็การตั้งค่าเลขหน้านะครับ โดยการกำหนดเลขหน้าตามที่เราต้องการได้ ทีนี้นะครับสำหรับบางคนที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบการแสดงตัวเลขเป็นตัวเลขประเภทอื่น อย่างเช่น เป็นลำดับตัวอักษร A B C หรือเป็นตัวเลขโรมัน เราก็สามารถใช้คำสั่ง page numbering แล้วก็ตามด้วยรูปแบบการแสดงตัวเลข รูปแบบการแสดงตัวเลขก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ให้เราเลือกใช้ เช่น Arabic โรมันพิมพ์เล็ก โรมันพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษร ABC ตัวเล็ก ตัวอักษร ABC ตัวใหญ่เป็นต้น โอเคนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างการตั้งค่าหน้ากระดาษใน LaTeX นะครับเป็นตัวอย่างที่ 2.1 ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ Document Class ประเภท Book นะครับ ซึ่งจะทำให้เราแยกความแตกต่างระหว่างหน้าคู่กับหน้าคี่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองรันตัวตามตัวอย่างดูนะครับ เราจะเห็นนะครับเอกสารออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูในคำสั่งนะครับ เพราะว่าเราได้มีการ set length นะครับ ก็คือตั้งค่าหน้ากระดาษ โดยที่มีการตั้ง text width ก็คือความกว้างของบรรทัดอยู่ที่5เซนติเมตรทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น 10เซนติเมตรบ้างครับจะเห็นได้ว่านะครับเอกสารก็มีการเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เราจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ลองใช้คำสั่งที่ให้ในตารางเอาไว้นะครับ โดยการเปลี่ยนนะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษ แล้วก็ลองเปลี่ยนตัวความยาวดู เพื่อดูว่าเอกสารที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ในตัวอย่างต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การตั้งระยะบรรทัด แล้วก็การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับทีนี้ในตัวอย่างครับโอเคนะครับ ในตัวอย่างนี้เรามีการตั้งระยะบรรทัดอยู่ที่ 2 หน่วยนะครับ ก็คือเป็น double space ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับให้เป็น 1.5 นะครับ แล้วก็ลองรันดูนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะบรรทัดก็จะหดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ หรือทีนี้ก็คือในตัวอย่างนี้เรามีการตั้งเลขหน้านะครับ เป็นแบบโรมันตามตัวอย่างนะครับ เราจะเห็น ทีนี้เราเซตเพจไว้ที่ 10 นะครับ ก็คือหน้าแรกจะเป็น 10 หน้าที่ 2 ก็จะเป็น 11 นะครับที่เราลองเปลี่ยนเป็นตัว ABC นะครับ ตัวเล็ก นี่เราลองรันดูอย่างนี้ว่าก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ โดยที่ตัว K ก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษลำดับที่ 11 นะครับ เดี๋ยวเราให้ลองมาพิมพ์คำสั่งนะครับ ลองเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ดูว่าผลที่ได้ในเอกสารเราจะเป็นยังไงบ้าง